ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เรามาแกะสลักมะละกอเป็นรูปใบไม้ แบบนี้นะคะ แบบเบสิกของการแกะสลักทั่วไปเลยนะคะรูปใบไม้ วันนี้แม่แก้วก็ได้มะละกอมา ลูกประมาณสักกิโลกว่าๆนะคะ ก็ พอเราเอาเปลือกออกแล้วเราก็จะ หั่นออกมาเป็น4ชิ้นนะคะ4ชิ้น เสร็จแล้ว เราก็จะ ใช้มีด เอาตรงนี้มันออกก่อนนะคะ ตรงใจกลางมันเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เหลานะคะ เหลาให้มันค่อนข้างเรียวนะคะ หรือบางคนก็อาจจะทำให้มัน โค้งได้นะคะแต่วันนี้แม่แก้วจะพามาทำแบบง่ายๆก่อน เรายังไม่ต้องโค้งมันตอนนี้เราจะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เรียวๆแบบนี้เนาะ คราวนี้เราก็ ใช้มีด หั่นตรง กลางนะคะ ค่อยๆเฉือนลงไปค่ะ มีดเล็กรู้สึกว่าจะ ไม่พอประมาณกับความยาวของ มะละกอ ก็ต้องใช้มีดเล่มยาวหน่อย เอียงแค่ 45 องศานะคะ หรือว่าเราจะค่อยๆ เฉือนไปทีละนิดก็ได้นะคะ ทำให้มันเป็นร่องอย่างนี้ เสร็จแล้วพอได้ร่องแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำ ร่อง ตรงใบนะคะ ก็เอียง 45 องศาเช่นเดียวกันนะคะ เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ ความลึกก็พอประมาณพอสวยๆนะคะ ตอนแรกๆเราก็ไม่ต้องไปซีเรียส มากนะคะ วันนี้เราแค่มาหัด ฝึกทำนะคะเราไม่ต้องไปซีเรียสมันมาก เอาทำแค่ไหนก็ทำ ไปแค่นั้นก่อนแล้วค่อยๆปรับปรุง วันหลังก็ได้นะคะตอนนี้เราก็จะได้ ร่อง ตรงใบแล้วนะคะ แนะนำว่าให้ใช้มะละกอฮอลแลนด์นะคะ เนื้อมันจะไม่เละง่ายอะค่ะ ส่วนมากคนทั่วไปก็จะชอบใช้มะม่วงทำ มันแกะง่าย แต่ว่ามะม่วงเนี่ยเนื้อมันก็จะเละ ได้ง่าย มะละกอเนี่ยถ้าไม่ใช่มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยมันก็ส่วนใหญ่ก็จะ เละได้ง่ายเหมือนกัน เนี่ยเราก็มาปรับเอาร่องมัน ปรับให้มันสวยนะคะ การทำใบไม้รูปใบไม้เนี่ยมันเป็นเบสิกของการแกะสลัก ทั่วไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นได้เนี่ย เราต้องทำใบไม้ให้ได้ก่อน ตรงนี้เราก็จะเฉียงลงไป ตรงนี้เราก็จะตรงนะคะกรีดตรงอันนี้กรีดเฉียงลงไปอย่างนี้แล้วก็กรีดตรง นี่นะคะ เฉือนลงไปเลยแล้วก็ตรงนี้ตรงเนาะ โอเค ได้ฝั่งนี้แล้วใช่ไหมคะคราวนี้ก็ฝั่งนี้ ตรงนี้เราก็จะตรง <coughs> ตรงนี้เราก็จะเฉือนลงแบบนี้ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ มะละกอนี่เป็นอะไรที่ แกะสลัก ง่ายแล้วก็สวยงาม เพราะว่าเนื้อเขา ก็ไม่แข็งเกินไปก็ไม่ยุ่ยเกินไปนะคะ โอเค เราก็ได้แล้ว หนึ่งใบ เห็นไหมคะ ได้หนึ่งใบแล้วนะคะ ใบต่อไป ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เอาเนื้อตรงนี้ออก แล้วก็เหลานะคะ อย่าลืมเหลานะคะ เหลาเพื่อที่จะให้ความเรียว มันก็จะได้ดูรูปร่างเหมือนใบไม้มากขึ้นนะคะ ทีนี้เราลองใช้มีดเล่มเล็กนี่ดูนะคะ มีดเล่มเล็กเนี่ยถ้าเผื่อว่า มันความยาวมันไม่พอ เราก็ค่อยๆทำไปทีละนิดก็ได้ค่ะ อันนี้แม่แก้วก็จะทำไปทีละนิดทีละนิด ให้ดูนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แค่มีดทำครัวของเรา ที่มีอยู่ในครัว ของทุกคนนะคะ สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้สวยงามเช่นกันนะคะ ถ้าเรามีใจรักและก็ฝึกฝนนะคะ นี่ก็จะ เห็นไหมคะ การสร้างสรรค์ผลงานแกะสลักอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรามี สมาธิที่ดีนะคะ ทำให้เราใจเย็นขึ้น เป็นผลดีต่อสุขภาพจิตเรานะคะ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมาฝึกทำกันนะคะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องไปรีบร้อนเร่งรีบ ไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องทำให้สวยเหมือนที่ คนอื่นเขาทำให้เราดู จริงๆแล้วเนี่ยเรามีความสามารถของเราอยู่แล้ว ทุกคนนะคะ เราบางทีเราอาจจะทำออกมาได้สวยกว่า คนที่สอนอย่างแม่แก้วนี่ก็ได้ หลายคนแม่แก้วเชื่อว่าหลายคนต้องมีฝีมือที่ดีกว่าแม่แก้วแน่นอนเลย แต่บางทีบางคนอาจจะไม่กล้าที่จะ ทำ อันนี้ ร่องมัน ใกล้กันนิดนึงก็จะ เราสามารถที่จะปรับร่องมันได้นะคะ แค่ค่อยๆเฉือนเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ ใช้มีดที่มัน ค่อนข้างจะคมนิดนึง แต่ความจริงมีดของแม่แก้วอันนี้ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ มะละกอเนี่ยเนื้อเขาก็จะ นิ่มอยู่แล้ว มันก็เลย สามารถทำได้ง่ายนะคะ แม่แก้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลอง หัดทำดูนะคะ แล้วก็ใช้จินตนาการของตัวเอง ไม่ ต้องทำตามอย่างแม่แก้วทุกอย่าง ก็ได้นะคะ อันนี้แม่แก้วก็แค่ทำ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ชมกันเฉยๆ นะคะบางทีบางคนก็อาจจะ สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้สวยงามกว่าแม่แก้ว ก็เป็นได้นะคะไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องกลัวใครไม่ชม นะคะเราก็ ชมของเราเองก็ได้ ถ้าเราคิดว่าของเราสวยยังไงมันก็สวยค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ การทำงานฝีมือเนี่ย ก็คือการที่เราจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเราทำได้เรา จะต้องทำได้ดี นะคะ เมื่อก่อนแม่แก้วก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้เหมือนกัน เห็นคนอื่นเขาทำออกมาแล้วงานของเขาวิจิตรมากเลย แม่แก้วก็อยากจะทำแบบเขาแต่ว่าความสามารถของเราไม่ถึง ความสามารถเรามีแค่นี้แม่แก้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เพียงแค่นี้อะค่ะ คงไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆน่ารักอยู่แล้วแหละ ไม่อยากจะเชื่อเลยใช่ไหมคะว่า มีดทำครัวเนี่ยสามารถจะสร้างสรรค์ผลงานให้สวยงามออกมาได้แบบนี้ ใช่ไหมคะ คนเราถ้ามีใจรักเสียอย่าง มันก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง หาอุปกรณ์อะไรให้มันครบครันมากมาย เราก็